ให้ความเชื่อถือก็ให้งานเพิ่มขึ้น แล้วก็ มีเจ้าใหม่ๆที่สนใจเราที่กลุ่มคล้ายๆกัน ตอนนี้มีอยู่ 80 กว่าบริษัท แต่เราได้ติดอันดับ1ใน3
โอ้1 ใน 3
เปิดร้านก๋วยเตี๋ยว ตอนแรกมี 3 โต๊ะ แล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว พอเรามาสจตเราก็พัฒนาแนะนำสินค้าของเรานะครับ เพิ่มขึ้นอีก ตอนนี้ก็ขยายเป็น 30 โต๊ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมทำธุรกิจรับเหมา แล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ครับ
ก่อนที่จะเรียนกับผมเนี่ยเป็นยังไง
ตอนแรกตัดสินใจยากมากเลยครับ ก่อนที่จะมาเรียนนะครับว่าเราคิดว่าเอ้ย
เพราะว่า
เรามีอายุเยอะขึ้นแล้ว เราก็ห่างการเรียนมานาน เราคิดว่า ไม่มั้งเรียนไปแล้วคงจะไม่ได้อะไรมากเท่าไหร่ พอผมมาเรียนแล้ว มันทำได้จริงนะครับ เราไปคุยกับลูกค้าเนี่ยลูกค้าบอกทำไมคุณเปลี่ยนแปลงปกติเราไม่เคย present ตัวเอง ไม่เคยทำรายงานส่งลูกค้า ไม่เคยทำการตลาดลงมือทำเอง เราก็เลยเริ่มปรับเปลี่ยนวิธีการใหม่ ลูกค้าก็ให้ความเชื่อถือก็ให้งานเพิ่มขึ้น แล้วก็ มีเจ้าใหม่ๆที่สนใจเราที่กลุ่มคล้ายๆกัน ตอนนี้มีอยู่ 80 กว่าบริษัท แต่เราได้ติดอันดับ1ใน3
โอ้1 ใน 3เริ่มต้นก่อนหน้านี้1 ใน 3หรือเปล่าครับ
ไม่ครับ เริ่มต้นจาก บ๊วยเลยครับ
แสดงว่าเรียนกับผมนี่มันเปลี่ยนไปได้จริง
ถือว่าเปลี่ยนแปลงได้มาก แล้วเปลี่ยนความคิดของเราจากเดิมแต่ก่อนนะทำงานเหมือนว่า ไม่เป็นไรเราจะไม่ถึงเวลาไม่บังคับไอโอจะรีบทำทำไมเรามาเรียนปุ๊บ เฮ้ยถ้าเราไม่ทำตอนนี้เราไม่ทันคนอื่นนะหมายความว่าบริษัททั่วไปจะเจ๊งไปประมาณ 90% เราจะอยู่ในกลุ่ม 90 หรือจะอยู่ในกลุ่ม 10%
แล้วตอนนี้คุณอยู่ในกลุ่มไหน
เราอยู่ขึ้นมาเป็นกลุ่มที่เหลือ 10% ที่เราจะต้องไม่เจ๊ง บริษัทเราต้องอยู่ไปได้ เราก็กลับมาคิดเอ๊ะเราทำยังไงให้บริษัทเราอยู่ได้ ถ้าไม่เรียนตอนนี้บริษัทผมอาจจะ ลำบากครับ เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี บริษัทอื่นเขาคุยกันไม่ค่อยมีงานเลยไม่ค่อยมีงานเลย เราก็แปลกใจทำไมไม่มีงานว่าพอเรามีลูกค้าติดต่อมา อยากจะจ้างเรา
จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าไม่มีลูกค้าแต่อยู่ที่ตัวเราเอง
ใช่ครับ จริงๆอยู่ที่ตัวเราจะยอมเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
พูดง่ายๆว่าบางทีแล้วเนี่ยลูกค้าอยากได้ตัวเราเลยเพราะอะไรเพราะลูกค้าเชื่อใจเรา
เชื่อใจเราแล้วก่อนผมก็ไม่สนใจเลยเรื่องการเรียน ก็จริงๆคนเราต้องเรียนตลอด ไม่งั้นความคิดเราจะอยู่เหมือนเดิมใครที่อยากจะเปลี่ยนงานหรืออยากจะทำธุรกิจต้องมาเรียนในคอร์สกับอาจารย์ฟูจินะครับ เพราะว่าอาจารย์จะสอนหลายรูปแบบเอาไปใช้ทุกวันนะครับ เราจะพัฒนาตัวเองไปได้เยอะมากมันเป็นก้าวกระโดดจริงๆ ผมมาเรียนผมบอกได้เลยว่า บริษัทผมพัฒนาไปได้เยอะนะครับก็ทำธุรกิจใหม่เพิ่มขึ้นอีกถือว่าคุ้มค่านะครับกับการเรียนที่ราคาไม่ถือว่าไม่สูงครับมาเรียนอาจารย์ตอนแรกยังไม่ได้เปิดเรียนได้3 เดือน แล้วกลับไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวตอนแรกมี3โต๊ะแล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวพอเรามาสจตเราก็พัฒนาแนะนำสินค้าของเรานะครับเพิ่มขึ้นอีกตอนนี้ก็ขยายเป็น30โต๊ะครับเราก็พยายามจะให้พัฒนาสินค้าของเราเพิ่มขึ้นอีก มันจะช่วยได้มากเลยครับเพราะว่าการอธิบายสินค้าของเราเนี่ย บางครั้งเรามีดีอยู่แล้วแล้วลูกค้าไม่รู้นะครับเราทำยังไงให้ลูกค้ารู้ว่าสินค้าเรามันดียังไงนะครับตรงนี้เราก็ถือว่าคุ้มค่านะครับในการเรียนปั้นคนไทยให้เป็นเศรษฐีนะครับ
แสดงว่าศาสตร์นี้ที่เรียนไปเนี่ยคุณสามารถใช้ได้ในงานทุกงานเลยใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือจะเป็นก่อสร้างหรืออะไรก็แล้วแต่คุณมาใช้ได้ทุกงานเลย
ใช้ได้ทุกงานเลยครับเพราะว่ามันทุกอาชีพอะครับตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าแม้แต่การขายของขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย มันสามารถดึงออกไปใช้ได้นะครับเพราะว่าผมว่ามันเหมาะในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยแค่เอาคาถา9ข้อไปนะมันแค่นี้ก็คุ้มแล้วแต่ว่าที่เรามาเรียนต่อเพิ่มเติมเพราะว่าเราตอบโจทย์ชีวิตได้ดีขึ้นครับแล้วเรามุมมองของตัวเราได้กว้างขึ้นเราทำเพื่อสังคมมากขึ้นพอเราเรียนไปแล้วเนี่ยเรามาเอาไปใช้นะครับ ธุรกิจเราดีขึ้นแล้วครอบครัวเราก็มีความสุขนะครับแล้วก็ เราสามารถช่วยคนอื่นได้เยอะขึ้นอีกถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ อยากจะเรียนต่อไปเรื่อยๆครับเรียนแล้วถือว่าคุ้มมากเลยครับเพราะว่า ค่าใช้จ่ายที่เราใช้ไปเนี่ยเรา ไปทำอย่างอื่นเนี่ยผมว่าสู้การเรียนแบบนี้ไม่ได้ครับ มันเพิ่มมูลค่าสินค้าของเราเนี่ย ได้หลายเท่าเลยครับช่วยเราได้เยอะ พอมาปุ๊บเรามาคุยกับลูกค้าเรากล้าคุยครับทำให้เรามั่นใจครับ
ขอบคุณครับ